สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไหนๆก็พาเพื่อนๆไปทัวร์ร้านสินค้าราคาถูกทุกอย่าง สี่สิบ บาทมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะคะว่าเราได้สินค้าราคาถูกอะไรมาบ้างนะคะ สินค้าชิ้นแรกที่เราได้มาก็คือเป็นป้ายที่เอาไว้ตกแต่งช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ หรือตกแต่งเป็นช่วง Thanksgiving อะค่ะ เทศกาลเก็บเกี่ยวนะคะอันต่อไปนะคะก็เป็นสินค้าแต่งบ้านเหมือนกันนะคะ เพราะว่าชอบคำคมบนนี้ค่ะ น่ารักดี ก็คือ be kind be happy แล้วก็ be you นะคะ สินค้าชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้เป็นผีเสื้อนะคะ สวยๆ เอาไว้ตกแต่งสวนค่ะ อีกหนึ่งชิ้นก็คือเป็นป้ายเอาไว้ตกแต่งฤดูใบไม้ร่วงเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่เราจะแต่งบ้านตามฤดูกาลนะคะ อันนี้ก็น่ารักมากเลย ก็ยังคงอยู่ในช่วงเทศกาลฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ อันนี้จะเป็นฟักทองน่ารักน่ารักนะคะ เอาเอาไว้ตกแต่งโต๊ะอาหารนะคะ อันต่อไปอันนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะ เอาไว้ตั้งนะคะ ตกแต่งบ้าน สินค้าราคาดีมากเลยค่ะ ราคานี้เพราะถือว่ามีคุณภาพเลยค่ะ ไม้ก็หนา ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นกบไฟฟ้านะคะ ซื้อมาให้เด็กๆ ไปโรงเรียน ส่วนชิ้นต่อไปนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์พอกหน้าจากพรนะคะ ปกติไม่ค่อยเห็นนะคะ อยู่ใน DollarTree ด้วยค่ะเพื่อนๆ ราคาดีงาม อันนี้เป็นสติกเกอร์ติดเล็บค่ะ เป็นคอลเลกชันนางเงือกนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นที่อาบน้ำนะคะ ไว้ให้เด็กๆค่ะ เอาไว้ถูตัว อ๋อ อันนี้เป็นป้ายตกแต่งบ้านช่วงซัมเมอร์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องที่ว่าเอาไว้จัดบนโต๊ะนะคะ แต่ว่าเราเอาจะคิดว่าจะเอามาใส่ยางรัดผมหรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวต้องลองดูค่ะ อันนี้ก็เป็นแครกเกอร์นะคะ แครกเกอร์ที่ว่าเอามาตกแต่งเทศกาลเก็บเกี่ยวนะคะ นี่เป็นผลฟักทองลูกเล็กๆเช่นกันค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพวกเมล็ดถั่วต่างๆนะคะ ว่าจะเอามาอบเค้กกล้วยค่ะ อันนี้เป็นผงย้อมผ้านะคะ ไม่เคยใช้ พอดีว่าซื้อแจ็คเก็ตมานะคะ แล้วมันออกเป็นสีเหลืองสดเลยอะค่ะ ก็เลยไม่ชอบนะคะ ก็เลยจะลองซื้อสีแดงมาย้อมดูค่ะ เพราะว่าสีแดงกับสีเหลืองก็จะกลายเป็นสีส้มนะคะ ต้องลองดูว่าจะออกมาแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นต้นกระบองเพชรที่เหมือนจริงนะคะ ไม่ต้องดูแลไม่ต้องรดน้ำค่ะ เอาไว้ตกแต่งบ้านนะคะ อันนี้เป็นที่ติดตู้เย็นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นครีมทาใต้ตาค่ะ ต้องออกต้องลองมาดูว่ามันจะไอดีไหมนะคะ ส่วนอันนี้เป็นหมวกคลุมผมนะคะ จะเอามาใช้เวลาย้อมผม อันนี้เป็นสติกเกอร์ติดเล็บนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นกาวติดเล็บนะคะ แล้วก็สองอันนี้เป็นที่ล้างเล็บอะค่ะ อันนี้ใช้ดีมากๆเลยค่ะ อันสุดท้ายนะคะ เป็นยางรัดผมค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือของทั้งหมดที่ซื้อมาจากร้าน DollarTree นะคะ เดี๋ยวลองมาแกะกันดูค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้จะเป็น อายแชโดว์นะคะ แบบนี้ได้มาสองสีนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะออกโทนสีม่วงๆนะคะ เดี๋ยวลองป้ายตามแขน เป็นสีทูโทนนะคะ ส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเป็นออกสีโทนทองทองนะคะ น้ำตาลพีชพีช โทนนี้น่าจะเข้ากับสีผิวของคนไทย อันนี้จะเป็นที่ปัดแก้มนะคะ นี่ก็จะป้ายท้องแขนให้ดูนะคะ โอ้โห สี สีเข้มมากๆเลยค่ะ อันนี้เบลนง่ายนะคะ สีสวยเชียว สีนี้จะเป็นสี Warm Rose นะคะ ได้ที่ปัดแก้มแบบแบบฝุ่นมาลองนะคะ อันนี้เป็นสี Deep Coral นะคะ ตลับน่ารักเชียวค่ะ อืม
ส่วนเครื่องสำอางชิ้นต่อไปนี้ก็คืออายแชโดว์ของ LAColours ที่มี สาม สีในตลับเดียว ซึ่งอายแชโดว์นี้มี Beauty Guru อย่าง Tati ซึ่งเป็น Beauty Guru ชื่อดังที่มีผู้ติดตามเกือบ แปด ล้านคน เธอเป็นหนึ่งใน Beauty Guru ชื่อดังที่ทดลองใช้เครื่องสำอางแบรนด์ดังมาแทบทุกแบรนด์แล้ว เมื่อเธอทดลองใช้อายแชโดว์ตลับนี้ เธอถึงกับชอบมากๆ และบอกว่า texture คล้ายของ Chanel มากๆค่ะ
สีสวยนะคะ อันนี้เป็นเครื่องสำอางอีกชิ้นที่เราได้มาจาก DollarTree นะคะ ก็คือเป็น bronzer เดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะเพื่อนๆมาเป็นแบบขวดน่ารักเชียวค่ะเพื่อนๆ เป็น bronzer drop นะคะ ดูด้านใน อ๋อ เป็นหมุนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลาให้ดูนะคะ โอ้ เยอะไปหน่อย อันนี้ทานิดเดียวก็ออกสีแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะใช้ทาบริเวณที่ให้เล่นแสงนะคะเพื่อนๆ ก็คือโหนกแก้มแล้วก็หน้าผากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในโซนที่ว่าจะรับแสงนะคะ สีเข้มมากเลยค่ะอันนี้ แต่ก็คือเวลาเรา blend มันก็จะเข้ากันนะคะ กับสีผิว ผิวจะได้ glow glow แต่อันนี้เราเทเยอะไปหน่อยค่ะ เครื่องสำอางอีกชิ้นจาก DollarTree นะคะ ที่ Tati Beauty Guru แนะนำนะคะ ก็จะเป็น contour stick ซึ่งเธอบอกว่าเทียบเท่ากับ contour stick ของคิมคาร์เดเชียนเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ถือว่าใช้ดีนะคะเพื่อนๆ คือราคาแค่นี้เราไม่ต้องเราไม่ต้องจ่ายแพง แล้วก็
Blend ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ blend ง่ายนะคะ blend ให้ดู คือถ้าเราอยากประหยัดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปจ่ายแพง Beauty Guru คนนี้ยังบอกเลยค่ะว่าหลายๆครั้งนะคะที่ว่าเธอซื้อเครื่องสำอางแพงๆมา แล้วก็กลับมาติดใจกับเครื่องสำอางที่ราคาประหยัดแบบนี้นะคะ คุณภาพดีเหลือเชื่อเลยค่ะ เครื่องสำอางของ แอล เอ Color นี่จะมีที่ใช้ดีหลายแท่งเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ ที่มาแบบเส้นเล็กๆ เขียนง่ายค่ะเพื่อนๆ แล้วราคาแค่ สามสิบห้า บาทค่ะเพื่อนๆ แล้วเป็นคุณภาพของบริษัทอเมริกานะคะ เดี๋ยวจะลองเขียนกับผิวให้ดู คือเขียนดีมากๆเลยค่ะ ก็สีเข้ากับผมเราตอนนี้นะคะ เป็นยางรัดผมที่ว่าเหมาะสำหรับผมเปียกนะคะ ในถุงมีที่รัดผมสองชิ้นนะคะ มาในสองแบบสองสไตล์ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นก้อนหินประดับสวนค่ะเพื่อนๆ ชิ้นต่อไปก็เป็นที่คาดผมลายธงชาติแคนาดา เอาไว้ร่วมฉลองวันชาติแคนาดานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกบเหลาดินสอซึ่งเราซื้อมาใช้เหลาดินสอเขียนขอบปากแล้วก็อายแชโดว์แท่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยาทาเล็บที่สะท้อนแสงเหมือนกระจกนะคะ เดี๋ยวเราจะทาให้ดูค่ะว่าจะออกมาแบบไหนนะคะ อาจจะเลอะๆหน่อยเพราะว่าทาไม่ถนัดค่ะเดี๋ยวทาอีกสีให้ดูนะคะเพื่อนๆ ตอนที่ทานี่เละเชียวค่ะเพื่อนๆ ก็เลยต้องทาใหม่วันหลังให้ดูนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปากกาลบน้ำยาล้างเล็บนะคะ ตอนนี้เราลบไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ เราก็เลยโชว์ให้ดูอีกรอบค่ะว่าใช้ได้ผลจริงไหมนะคะ ลบตรงขอบเล็บยิ่งดีเลยค่ะ เครื่องสำอางอีกชิ้นที่เราชอบมากๆจากแบรนด์ไอโอนินะคะก็คือเป็น blush on แบบแท่งค่ะเพื่อนๆ
อันนี้เป็น blush on นะคะ ปัดแก้ม จาก DollarTree ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นบริษัทของอเมริกานะคะ แต่ว่าเขานำมาขายในราคาย่อมเยานะคะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่คุณภาพดีเลยค่ะ ปกติก็คือจะเป็นคนที่ว่าชอบทดลองซื้ออะไรแบบนี้มาใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เนมหรือเป็นแบรนด์ร้านค้าถูกๆ แต่ก็คือว่าต้องเช็คนิดนึงค่ะว่าเป็นแบรนด์ที่ปลอดภัยไม่ทำให้ผิวแพ้ง่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็น blush on ของยี่ห้อนี้นะคะ เคยซื้อสินค้าชนิดอื่นมาใช้ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ อันนี้ราคาแค่ประมาณไม่ถึง สามสิบ ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าคุณภาพคุ้มค่าเลยค่ะ
ส่วนของอีกชิ้นที่เราได้มาจากร้านนี้ก็คือหินหยกนวดหน้านะคะ เป็นหินกัวซา ซึ่งปกติเราก็จะซื้อของจากที่นี่เยอะมากๆค่ะ แต่เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอทุกครั้งนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห่วงคล้องผ้าเช็ดปากในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เราไปที่ DollarTree ไปซื้อของ ให้เป็นของขวัญกับเด็กๆที่มาร่วมงานวันเกิดลูกชายคนเล็กนะคะ
อันนี้เป็นเป็นของ กล่อง snack นะคะ ให้เด็กๆเนื่องในวันเกิด นี้เราซื้อเป็นพวกขนมแล้วก็ของเล่นนะคะ เอาไว้ให้เด็กตอนที่มาวันเกิดลูกชายคนเล็กค่ะ นี่ก็เป็นพวกลูกอมแพ็กเกจเก๋ๆ มีทั้งช็อกโกแลตบาร์นะคะ แล้วก็เป็นพวก ลูกอมรสเปรี้ยวต่างๆ เด็กๆชอบนะคะ อันนี้ก็เป็น lollipop ช็อกโกแลตบาร์ค่ะ ปืนฉีดน้ำเด็กเล่นนะคะ ไปแจกให้ เด็กๆที่มางานวันเกิดของลูกชายคนเล็กนะคะ นี้ก็จะเป็นของที่ได้มาจาก DollarTree วันนี้นะคะ เป็นกระบอกใส่น้ำดื่มนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อออกกำลังกายค่ะ
อันนี้ตัวละ สามสิบห้า บาทเองค่ะเพื่อนๆ
อันนี้จะเป็นป้ายตกแต่งช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นหน้ากากฮาโลวีนค่ะ นี่ก็เป็น ของตกแต่งฮาโลวีนเหมือนกันนะคะ ต้องเอาไปใส่ถ่านค่ะ ที่ติดผมนะคะ ที่หนีบผม นี่จะเป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ กันน้ำนะคะ จะลองเอามาใช้ดูเพราะว่ายี่ห้อนี้นะคะ เคยลองใช้หลายๆอย่างนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นดินสอเขียนคิ้วอีกหนึ่งอันนะคะ ของตกแต่งฮาโลวีนค่ะ ช่อดอกไม้ตกแต่งช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ
และนั่นก็คือของทั้งหมดที่เราซื้อมาจาก DollarTree นะคะ นับว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวห้าง West Edmonton Mall ซึ่งเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในแคนาดา อดีตเคยเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือนะคะ จะเป็นห้างที่ใหญ่ขนาดไหนและมีอะไรน่าสนใจให้เราชมบ้าง ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาด อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ แล้วพบกัน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ